ไม่เอาลูกไม่เอา วันนี้น้องผ้าไหมมาดูตลาดผ้านาขานะคะ มาดูตลาดผ้าที่คุณแม่มาซื้อประจำคุณแม่จะมาซื้อผ้าที่ตลาดนาขาเพื่อไปตัด แล้วก็ไลฟ์สดนะครับผ้าไหม ผ้าไหมดูผ้าผืนไหนลูกหนูชอบผืนไหนคะ ฮะ ไหนลูกไหน อะไรคะ อ๋อ หนูได้อะไรมาลูก ค่อยๆเดินนะคะลูกนะ เดินมาเดินมาเดินมากับพ่อนี่มาโอเคคนสวยเดินมานะคะ ได้อะไรติดมือมาด้วยลูก หืม อ่าไปไหนอีกอ่ะลูก เดินไปไหนคะ ไม่เอาไม่เอาลูกทิ้งทิ้งทิ้ง สกปรกกับลูกสกปรก สกปรก อ้าวไปไหนอีกแล้ว เดินมาทางนี้อะลูก ผ้าสวยๆทั้งนั้นเลยใช่ไหมลูกหนูชอบผืนไหนคะลูก เลือกอะไรนะลูกนะ